เรามากันที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศครับ นี่เจ้าของมวยนะฮะไก่ฟ้าครับ มาเรียบร้อยแล้วครับ นี่
ได้สองข้างคือ
มันเจอกับเพชรไดมอนด์นะ ยกเลิกนะฮะ สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศครับวันนี้ก็เป็นคิวของมวยไทยพันธมิตรนะฮะ
วิ่งไปออกตัว
มวยไทยพันธมิตรก็วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่คู่แรกก็ ทูพอยู อีกอีกสี่คู่หลังก็ไปติดตามทาง New Power Group หรือว่าทางเว็บไซต์นะ Go Sport อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูน้ำหนักนะฮะเสียงเรียงนามแนะนำตัวหน่อย
ครับผมเสือหัวน้อยครับ
เสือหัววันนี้เราเจอใครเด่นขวัญหน้าใช่ไหมเคยชกเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
วันนี้กี่โล
สามสามครึ่งครับ
มาเมื่อกี้เกินไหม
เกินครับ
เกินเท่าไหร่
เกินอยู่สามขีด
เราเป็นมวยประเภทยังไง
ครบเครื่องครับ
เขาเครื่องเราซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่ที่ ภูพันม่วงครับ
วันม่วงกี่วันนะซ้อมมา
เดือนหนึ่งครับ
เราเป็นมวย ครบเครื่องนะสูงเท่าไหร่ความสูง
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
สามห้า
ชกมวยมารวมๆห้าสิบกว่าครั้งนะสามไฟต์ล่าสุดชนะหมดไหม
ห้าสิบครั้งครับ
ชนะเท่าไหร่ชนะกี่ครั้ง
ชนะ หนึ่งสอง
ชนะสองแพ้แพ้หนึ่ง เวทนี้เป็นไงบ้างโอเคไหม
โอเค
คุมกี่คุมไหมคุมไหม
ประมาณ
กี่โลได้
ประมาณโลกว่า
โลกว่าเราเป็นเด็กจากที่ไหน
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์นะอาฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้สุรินทร์ แฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ฝากแฟน ฝากแฟนคลับทุกคนให้กำลังใจผมด้วยครับ
โอเคอ่ะนี่
สวัสดีครับผมเพชรวัฒน์มังมัดคลองตัน
เพชรชัยวัฒน์วันนี้กี่กิโลลูก สามสิบสอง
ครับผม
อ๋อล่าสุดชกไว้กี่กิโล
สามสิบเอ็ดครับ
ก็สามไปสามสองนี่นะคุมน้ำหนักไม่หรือไม่ต้องคุม
คุมนิดหน่อยครับ
คุม คุมกี่โลอะ
ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับประมาณ
สิบโล ไม่เยอะเท่าไหร่ไปซ้อมอยู่ที่ไหน
ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์ครับ
อุบลนะนะ
ครับผม
ปล้ำกับใครในค่าย
เพชรเงินเบียร์มุกดาแล้วก็ก็
อ๋อหลายคน ชกมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้
สามสิบกว่าครับ
สามสิบกว่าชนะกี่ครั้งสามไฟต์หลังเนี่ย
ชนะ สองแพ้หนึ่งครับ
ชนะสองแพ้หนึ่งล่าสุดก็ชกไว้ที่สามเอ็ดหรือสามสอง
สามสิบเอ็ดครับ
สามเอ็ดนะอ่าเราเป็นมวยไงมวยฝีมือมวยเข่า
มวยครบเครื่องครับบูครับ
ครบเครื่องนะเคยเจอคู่ต่อสู้ไหมล่ะติงลี่เนี่ย
เคยครับ
กี่ครั้ง
สองครับ
เป็นไงชนะเขากี่ครั้ง
ชนะสองครั้งครับ
ชนะสองครั้งเลยนี่ครั้งที่สามดิเหมือนเดิมไหมวันนี้เหมือนเดิมไหม
ครับผม เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม <laughs> เป็นคนจากจังหวัด
สระแก้วครับ
สระแก้วแต่ไปอยู่อุบลนะอ้าวบอกแฟนคลับเชียร์นะวันนี้ช่วงสองบอกทางบ้านเชียร์นะวันนี้
ครับ ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
เต็มที่
เต็มที่ครับ
ชื่อ
เพชรชัยวัฒน์บังมัดคลองตันครับ
โอเคขอให้โชคดี ดำวันนี้ร้อยสิบสองครับ เป็นไง เฮ้ยหนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ ฟันหน้าครับสอบน้ำหนัก สามสิบสามครึ่ง
ยืนตรงยืนเต็มไปเอียงข้างเหยียบเหยียบเต็มพื้นเลยเดี๋ยวไม่อ่านให้เหยียบไปเต็ม
สามสิบสี่จุดสี่ นี่ครับสิทธิ์ปากพนังมาแล้วครับ
ตายแล้วไปถึงต่อยี่สิบเจ็ดกลางวันก็จบชีวิต
ใหญ่ครับเจ้าของไก่ฟ้าครับ หมูปิ้งอร่อยจังเบย แกงน้ำมะมินครับนี่หน้ากระดานวันนี้บอกทั้งบ้านอะไรชื่อเสียงเรียงนามอะไร
เด่นฟันหน้าทีเคพี
วันนี้เราเจอใคร
เจอเสือมันน้อย
เคยชกกับเขาเนี่ยนี่ ไม่เคย
ยังยัง
กี่โลวันนี้ ช่าง
สามสามจุดห้าครับ
เกินเท่าไหร่เมื่อกี้
สามสี่จุดสี่ครับ
ไปซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่ทางใต้ครับ
ที่จังหวัด
สงขลาครับ
เป็นเราเป็นมวยไงมวยฝีมือหรือมวยเข่า
ได้ได้หมดครับ
ได้หมดความน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ร้อยสามเจ็ดครับ
ปีชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ละ
ห้าสิบสี่
มาที่นี่กี่ครั้งแล้ว
ศึกนี้ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนะส่วนมากก็ชกอยู่หาดใหญ่นานาชาติหรือที่ไหน
ต่อย เอ่อ
ภูธร
ดับเบิลยู เอส เอส
อ๋อที่นี่นี่ตะวันนาอ้าว คุ้มไหมรอบนี้คุ้มไหม กี่โลนะ
สามสี่โล
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่อ้าวลูกหลานจากจังหวัด
สงขลาครับ
ฝากไปครับเชียร์หน่อยเด็กสงขลาเอา
ฝากเชียร์ผมด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคเข้าจูดีนะวะนี่แกะครับนี่ นี่ผู้ช่วยผู้ช่วย ซีโอสิทธิ์ปากพนังนะฮะนี่ เดชนรงค์ ร้อยยี่สิบหกจุดสอง
ถอดเกงใน
อันนี้สอบอ่ะมาดูช่างเจครับ
อีคิวซัง
อีคิวสั่งสอสลาชีพร้อยสิบสองเมื่อเช้ามาสอบ
ใส่น้ำหนักไม่มีปัญหามาเลย
ร้อยสิบสองจุดสองเอาละอีคิวสั่งครับ
ยืนนิ่งร้อยสิบสองผ่านครับ
ผ่านฉลุยครับ การรองจากจังหวัดชุมพรนะนี่ เพิ่งได้แชมป์มาประมาณซื้อวัวมันห้าตัวตัวนี้ ร้อยสิบสองครับ อ่ะพอดีเลย
ร้อยสิบเอ็ดจุดแปดผ่านครับ
อ่านี่ครับการรองครับผู้เอกครับชุมพรร้อยแปดครับมวยสร้างผมเนี่ย
มวยสร้าง เคเขา ยิงนิ่ง ผ่านครับ
มาครับร้อยแปดครับของตันนะ สื่อเสื้อ สามสิบสองกิโล
ผ่านครับ
พอดีเลยอาไทยครับ นี่บางแสนไฟขับร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับ
เอาเอานี่ครับ ชาไทย
ร้อยสิบสามผ่านครับ
เป๊ะเลยทามินี่ต้องมีชาไทยพ่วงมาตลอดนะ ปอน
ผ่านครับ
ร้อยยี่สิบหกจุด
ผ่านครับร้อยยี่สิบหก
ไกลครับร้อยยี่สิบหกอ้าวมาดูไอ้นี่เทวริตอ้าว ทางเก่งในเลยเว้ยเทวริตเว้ย
ผ่านครับ
ร้อยสิบสองจุดแปดครับ ครับ คู่ห้าครับวันนี้เจอขุนไกรนะครับ มาเท่ากันเลยวะ
ร้อยยี่สิบหกผ่านครับ
ผ่านฉลุยครับ ให้ทำมือให้ดิ มือ เออโอเคอ่ะมาดูน้ำหนักล่าสุดวันนี้ครับศึกมวยไทยพันธมิตรวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ จัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่ สี่คู่แรกก็ช่อง True for You อีกสี่คู่หลังก็ไปติดตามทาง เว็บไซต์ของ New Power หรือว่า Go Sport นะ คู่แรกก็เหนือพยัคฆ์ครับพุทธประชาชื่นร้อยปอนด์ครับมา ร้อยหนึ่งจุดสี่ สไนเปอร์ออุดรก็มา เก้าสิบเก้าจุดหก คู่ที่สองนี่เพชรตวนเป๋เจ้าห้าพยัคฆ์ร้อยเจ็ดครับเมื่อเช้านี่ก็มา ร้อยแปดจุดสอง นะฮะ วันนี้เจอเพชรชุมพรครับเกียรติยอดยิ่งครับร้อยแปดก็มาเช้ามา ร้อยเจ็ดจุดแปด คู่รองนี่สิงห์ดำจอห้าพยัคฆ์ครับร้อยสิบสองนะฮะ มา ร้อยสิบสามจุดสี่ นะสิงห์ดำ วันนี้เขาเจอกับฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวครับ ก็มา ร้อยสิบสามจุดสี่ มาเท่ากันเลยนะคู่รองนี้ มาดูคู่เอกครับอีคิวซังสอสลาชีพร้อยสิบสองมาเช้ามา ร้อยสิบสองจุดสอง ส่วน ผู้ชกการรงจากชุมพรครับพันพินิจร้อยสิบสองเขาเช้ามา ร้อยสิบเอ็ดจุดหก นะฮะนี่คือสี่คู่ช่อง True for You อ่ะมาดูทางเว็บไซต์หน่อย New Power ครับหรือว่า Go Sport ขุนไกรครับสิพนันเชิงร้อยยี่สิบหก มา ร้อยยี่สิบหกจุดสอง ตอนสอบ เจอกระเดชนรงค์ครับเดชนรงค์เมื่อเช้ามาสอบก็ร้อยยี่สิบเจ็ดนะฮะกลับมาชั่งใหม่ร้อยยี่สิบหกพอดี หัวครับเสือหัวน้อยครับผู้พันม่วงสามสิบสามครึ่งนะ สามสิบสามครึ่งมา สามสิบสามจุดแปด ส่วนเด่นฝันหน้าบ้านไร่สารฝันยิมนี่สามสิบสามครึ่งเด่นฝันหน้ามา สามสิบสี่จุดสี่ แล้วก็คู่ที่เจ็ดติงลี่ครับส่วนอาหารปีกไม้ครับสามสิบเอ็ดครึ่งนะฮะ มา สามสิบเอ็ดจุดแปด ส่วนเพชรชัยวัฒน์บางมัดคลองตันสามสิบสองนะมาสามสิบสองพอดี นี่คือต่อน้ำหนักกันนิดหนึ่งนะฮะคู่เอกช่วงที่สองครับชาไทยครับบางแสนไฟขับร้อยสิบสาม บอดเช้ามาร้อยสิบสามพอดี
ต่อยทัพไทยต่อยออกมานี่แหละ
ส่วนผู้ชกเทวริตเกียรติเขาน้อยครับนี่
ไอ้ทับหน้าตัวที่แก้มือ
มาร้อยสิบสองจุดแปดก็ผ่านทั้งหมดนะฮะ
เพราะว่าทัพไทยมันอยู่
นี่ผ่านไปแล้วก็หลายคนนะนี่คือน้ำหนักล่าสุดตัวนี้เดี๋ยวนักมวยช่างเสร็จนี่ผมมาปิดตาชั่งให้อีกครั้งนะครับเช้านี้ก็แค่นี้ก่อนฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยครับฝากช่อง YouTube ไปด้วยครับ
ไทยต่อนี่มา
มวยประเด็นเด็ดมวยไทยนะช่อง YouTube ครับสวัสดีครับ